ข้าพเจ้ามาแล้ว
โอ้ย
เชื่ออ๋อ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
นี้อันนี้ป้าหลวยนะลุงนี่คุณลุงประสิทธิ์ลุงหมู
อืม
จ้าอ่าสวัสดีจ้า
ฝอย
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรครับป้าหลวย
ลูกชุบ
เครื่องปั่นรุ่นเนี้ย
แก
มันเป็นรุ่นที่แบบว่าโบราณมาก
ใช่สิ
คุณยายสอนนักเรียนได้เลย
มีบุญคูณหน่อยครับ
ก็เปิดกะทิ
ไปเยอะขนาดไหน
พอแล้ว
พอนะ
อ่ะ พอพอพอ
ไปนึ่ง
พอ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 
ครัว
หนูลองชิมได้มันไหม
มันไหม
เออถ้ามัน นั่นไม่แล้วเหลือง
ไปแล้วพี่ส้ม
ย้ายไม่คน
อืม
รู้ซื้อยัง เขาแย่งกันแล้วตอนเนี้ย
ลุงก็ใช้มือเดียวเนี่ย
ใช้มือเดียว
แย่งกันแล้วเขาแย่งกันแล้ว
นวดนวดเสร็จ พริกเม็ดพริก
จะเอาอะไรนะ
ฮะนี่งู
วง ผู้แดงอ่ะโอ้โห
นะ
มันไม่เหมือนชมพู่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องตักหรอก อย่างนี้ได้ยังไงแล้ว
โอ้
เนี่ย เล่นได้ลึกเข้าไปเลย
หนูจะสอนการปั้นรูปหัวใจนะคะ สวยไหม
สวยสวยสวย
นี่ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
มาเริ่มเทิม
ได้แล้วเนาะ
เฮ้ย ทรงดี
งานแจ๋วเลยไหม
แจ๋วเลย เสร็จแล้วค่ะ คุณยาย
จ้า
ลูกศิษย์คนนี้ผ่านไหม
เก่งแล้วเขาเก่งอยู่แล้ว
สนุกไหมลุง
สนุกเห็นแล้วก็น่าชื่นใจผู้
เนี่ยเนี่ยสวย
ชิม
อืม
ชมพู่
ขอบคุณครับ
มันเสียอย่างเดียวมันมันร่วนมันแตก
อืม เอา ไม่หวานเกิน
หัวใจไหม
ไม่ใช่ครับดอกบัวฮะ
ดอกบัว
อร่อยมาก
แต่ความหฤหันและวุ่นวายยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ คุณยายกับคุณตาต้องอยู่กับหนูตลอดไป กับอีกเมนูหนึ่งขนมตะกร้อ รอติดตามได้เลยนะคะ คลิปหน้าค่ะ